สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะ พี่น้องค่ะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะเมื่อวานนี้วันที่ 3 นะคะนิเคอิหยุดนะคะพี่น้องคะมาคำนวณต่อวันที่ 4 เลยแล้วกันเนาะค่ะเนาะ วันที่ 4 นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 4 และ 3 นะคะพี่น้องคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 41 45 42 40 46 43 ค่ะพี่น้องคะ3นะคะ 31 36 32 30 35 39 นะคะ เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะพี่น้องค่ะ2ค่ะ 23 20 24 25 29 27ค่ะพี่น้อง1นะคะ 13 15 14 12 10แล้วก็11นะคะ ชอบหรือเปล่านะคะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สถิติมี เข้ามีหลุดทุกวันนะคะสำหรับ FC ท่านไหนชอบวิ่งลูดนะคะ ตัวเลข 4 ตัวนี้ 4 3 2 1 สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้องคะเรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 4 3 2 1 นะคะพี่น้องคะ4ค่ะ 4 1 4 2 4 3 3ก็ 3 1 3 2นะคะ2ด้านล่าง 2 3 2 4 1นะคะพี่น้องคะ13 14 12นะคะ ประมาณนี้นะคะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ก็คือเลข 1และเลข6นะคะ ส่วนเลขเบิ้ลประจำวันก็คือ11และ66นะคะพี่น้องคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้องคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สุขๆมันๆค่ะพี่น้องคะ สวัสดีค่ะ